สวัสดีค่ะพี่น้องป้องฝ่ายช่องเจ๊น้ำรถตู้ซิ่งนะคะมื้อนี้ทีมงานระเบียบวาทะศิลป์ของเราทำการแสดงอยู่ที่ บิ๊กC ชัยภูมิ ถือได้ว่าสิบคิวมื้อนี้เป็นคิวสุดท้ายของ บิ๊กC แล้วนะคะพี่น้องเดี๋ยวจะพามาชมบรรยากาศด้านหลังงานวันนี้นะคะ โอ้อาบจังสีตี อืมโอ้ สวัสดีค่ะ
ปกติผู้อาบน้ำแล้วสุดนี่ผู้ได้อาบ
พี่น้องมื้อนี้ทำการแสดง ในโดม อาแบเบิ่งขั้วจักหน่อย ได้หยังกิน
กะเพราไก่
ป๊าดไก่ล้วนๆ บ่มีบักทั่วเลย
ทัวบ่มีเลย
คือบ่กินคือบ่กิน เจ้าคือบ่กินข้าวคั่วเจ้าเป็นผู้เฮ็ด
เสียบเราอยู่ต้มจิ้มนี่ปะนี่
เป็นหยังคือได้ทมถิ่ม
แซ่บแซ่บ
ตีมันยานมันเบียร์ เอาไปน้ำสู่งานได้บ่นี่ ก็ดีเท แม่สวัสดีค่ะเอ้ยสวัสดีจ้า
แล้วมันสิว่าแขกแขกผมเขาเรียกแม่แขกบ่
ก็มีส่วน มีส่วนที่มันสีแขกแขก เอาไปน้ำสู่งานเนาะ ได้ดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้องเบิ่งดินี่ดูดีหลาย ฝนถื่นลงมาเลย ป้าสวัสดีค่ะ เอาไปน้ำสู่งานได้บ่นี่คือดีเท พ่อสวัสดีจ้า ฝนกับบ่ได้กลัวมาสั่นเข้าไป ทื่นลงมาเลย มึงว่าคือนั่น ซุ่มติดคุกต่างประเทศบ่
อาชีพ
พระทิเบต แม่หมอแม่พระทิเบต เดี๋ยวพาไปชม บริเวณด้านหน้าแต่ว่าไม่ใช่เสียงกล่องเขามาบ่ ว่าน่าจะกล่องดอกพอลำโพงมันออกไปทางพุ่น รถจอดกับเขาได้ หลังคาก็ตั้งได้ แต่ว่ายอดใส่บ่ได้ พี่มองพี่น้องเบิ่งกะ ดีค่ะ ข้างล่างก็ขึ้นบ่ได้สลิงก็ขึ้นบ่ได้พี่น้อง คือเป็นแบบมินิกระทัดรัดแท้ พี่น้องมาจับจองสาดแล้วนะคะ มองพี่น้องเบิ่งก็ดีค่ะว่าตากหมอกว่าตากฝน อยู่ในโดมอย่างดีเลย นี่นะคะ วันนี้ มีอาจารย์จาก อะไรก็ล่ะวรราชบอก มาทำโชว์ต่อนะคะมามาลงท่าเพิ่มแล้วก็เก็บรายละเอียดต่างๆทำโชว์หกสิบปีระเบียบวาทศิลป์นะคะ มาสองวันแล้วเมื่อวานก็มาวันนี้ก็มาวันนี้ค่ะบนเวที สวยงามไปพาพี่น้องไป ชมด้านข้างของเวที โอ้ยอดกระใส่บ่ได้ยอดพญานาคกระใส่บ่ได้ครับพี่น้องแต่แบบนี้ดี ดีที่มันบ่ตากฝน สลิงก็ขึ้นบ่ได้ เบื้องนั้นนี่มันเป็นน้อยๆเนาะ แต่ถ้าของจริงก็คือใหญ่มากนะ เวทีระเบียบ ไปมาทางพี ตอนนี้น้องๆก็เริ่ม ตากชุดตากของแล้วนะคะ เดี๋ยวสิไปนำหาตีนเขาค่ะว่าตีนเขาอยู่ไส คือเป็นเป็นโรคมาหอดว่าได้เห็นตีนเจ้าของอยู่ สวัสดีค่ะ คนก็บริการเต้นมานี่ดีหลาย ดีดีแม่นบ่ว่า แม่นแม่นนี่นี่อยู่นี่ โอ้ยมันได้อยู่ใกล้กันแท้กับธนาชัยมื้อนี้ ดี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 หลายดีหลาย อันนี้เต้นตุ๊บตาบ
มาสาดแล้วของไว้แม่มาก้อนเพิ่นเนี่ยนี่หมกปูบ่ปะเนี่ย
ต้องบอกเพื่อนไผอีกวาง
บอกเพื่อนเมื่อไหร่สาม
ฟ้าเก็บหมูซื้อมาอ่อนแคบไก่ซื้อมาใส่คือแต่แซ่บแท้
ขายแคบหมูคุณนะครับ
เอาเนี่ย
เขาทั้งแนวนิดหน่อย เขาทั้งแนวนี่ไปปูสาดทั้งไหน
คือแต่แซ่บแท้ ไปซื้อแคบไก่ก่อน
แม่บอยน้องไปปูเลย
ร้านค้าร้านขาย ใส่กรอก ยังมาหาเบิ่งแนวกินไว้นะคะมื้อแลงเขาสิได้แบบว่ามากินง่ายๆแบบว่าเอ่อรอบแรกเรามา survey ก่อน ส่วนใหญ่ก็สิเป็นปลาหมึกลูกชิ้นอุ๊ยปลาหมึกร้านนี้ผลไม้ น้ำลำไยด้านหน้าร้านไปสวัสดีครับผลไม้ดองส้มตำนี่นี่นี่แคบไก่แคบไก่แคบไก่เดี๋ยวเราจะออกมาซื้อนะคะ เดี๋ยวเราจะออกมาซื้อนะคะ รถคันนี้รถไฟนอเห็นเต้นแล้วเห็นเต้นแล้วสวัสดีครับ วันนี้หลังเวทีไม่มีห้องน้ำนะคะก็เสียตรงน้ำเด็กน้อยเขาก็เสียตรงน้ำมาอาบทางด้านข้างเวทีคร่าวๆสถานที่วันนี้พาชมนิดหน่อยค่ะ แต่คือถ้าเป็นงานบิ๊กซีก็คือสถานที่จอดรถก็คือกว้างขวางแน่นอนบ่ต้องห่วงนะพี่น้องเนาะเอาคลิปนี้ไว้สำหรับกับพี่น้องลาไปด้วยแสงและมือแรงสวยๆแบบนี้ค่ะอย่าลืมมาหาพวกเรานะคะ คืนนี้ที่ชัยภูมิค่ะ